กับข้าวไหมครับกับข้าวรถพุ่มพวงมาครับกับข้าวไม่มีครับมีแต่เนสกาแฟกระป๋องสูตรอัปเกรดครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกับข้าวไหมครับกับข้าวตอนนี้นะทุกคนใกล้เข้าสู่เทศกาลวันสงกรานต์บอลนะจะแปลงร่างน้องบึกบึนที่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะร่วมกับเนสกาแฟนะเพราะว่าที่ผ่านมานะเราเที่ยวทั่วประเทศไทยหวดกันแบบโหดๆแต่ก็ยังกระปรี้กระเปร่านะสดชื่นนะด้วยเนสกาแฟกระป๋องที่มาเติมความดีตลอดการเดินทางดังนั้นเราอยากจะส่งพ่อแม่พี่น้องนะทุกคนที่ติดตามนะให้ได้รับความกระปรี้กระเปร่ากลับบ้านสงกรานต์นะอย่างปลอดภัยนะครับดังนั้นบอลจะพาเนสกาแฟกระป๋องนะไปแจกถึงมือทุกๆคนเลยนะผ่านเจ้าน้องบึกบึนโดยนี่เลยฮะจะเปลี่ยนให้น้องบึกบึนเราเป็นรถมอเตอร์ไซค์พุ่มพวงบอกแล้วฮะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะว่าแล้วไม่รอช้านะตอนนี้พนักงานกำลังแพ็คของกันอย่างมันไปฮะจัดรถกันแล้วมาดูกันว่าหลังจากแปลงร่างน้องเว็บบึกบึนเราจะกลายเป็นยังไงกับข้าวไปครับกับข้าวลุย เสร็จแล้วนะทุกคนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะรถเวฟบึกบึนนะจากเวอร์ชั่น touring นะตอนนี้แปลงร่างเป็นเวอร์ชั่นรถพุ่มพวงส่งต่อความดีดความกระปรี้กระเปร่านะให้พี่น้องทุกคนที่กำลังจะกลับบ้านช่วงสงกรานต์ให้ได้ดีดตลอดทางด้วยเนสกาแฟกระป๋องนะเรามี2แบบนะทุกคนแบบกระติกเล็กกับอันนี้เลยกระติกใหญ่บอกได้เลยว่าเป็นเวอร์ชั่นพิเศษนะมีของแถมแบบจุกๆส่วนจะมีอะไรบ้างพรุ่งนี้จะกิจกรรมสนุกแค่ไหนบอกได้เลยไว้เจอกันขนมจีนไปด้วยไหมพรุ่งนี้ ตามนั้นนะทุกคนพรุ่งนี้เราไปสนุกไปดีดกับเนสกาแฟกระป๋องลุย วันนี้เราก็พร้อมจะลุยนะทุกคนน้องบึกบึนพร้อมแล้วนะพร้อมกับทีมงานเรานะหวานใจนะครับคอยมาเป็นส่งเสบียงเสริมแล้วนี่ฮะน้องทีมงานนะอีก 2-3 คนนะที่อยู่ด้านหลังกล้องนะวันนี้เราจะเป็นภารกิจนะส่งนะครับทุกคนกลับจากจังหวัดอย่างปลอดภัยด้วยเนสกาแฟกระป๋องนะลุยกันไปเลยพร้อมกับเพลงใหม่ของหญิงลีเนสคาเฟอีนนะที่จะม่วนที่จะสนุกไปตลอดระหว่างทางนะกับกิจกรรมวันนี้แต่ก่อนอื่นขอดื่มเนสกาแฟเพิ่มพลังความดีดกันก่อนครับผม ลุย Test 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 งานนี้มีเล่นใหญ่จัดเต็มนะมีโทรโข่งด้วยแต่อย่างเดียวไม่พอนะมันต้องมีเพลงปลุกใจไว้เฮ้ยเพิ่มความดีด
ดื่มสิดื่มสิเนสกระป๋องสูตรใหม่ อัปเกรดแล้วจ้า
จ้า
เพิ่มอาราบิก้า
บะบีกา
อร่อยนะ
อร่อยนะ
เนสกระป๋องใหม่ลองสิลองสิจะติดใจเนสกาแฟ
ลองสิลองสิจะติดใจทีมงานหัวเราะเอ้ยอย่าหัวเราะดิกูเขินเขาจ้าง100เราจัดเต็มจัดแบบ20จัดแบบพันเลย คาเฟอีน
ดื่มสิดื่มสิเนสกระป๋องสูตร
เนสกระป๋องใหม่สูตรใหม่ไปลุยแจกความสดชื่นความกระปรี้กระเปร่ากัน กับข้าวไหมครับกับข้าวกับข้าวไม่มีแจกครับมีแต่เนสกาแฟกระป๋องฮะสูตรอัปเกรดนะครับเลี้ยวเข้าไซต์ก่อสร้างนะเราแจกพวกพี่ๆเขาดีกว่าเขาต้องเป็นคนต่างจังหวัดแน่นอนเลยนะอ่ะทุกคนเรามาเจอกลุ่มเป้าหมายแล้วนะเนี่ยพวกพี่ๆนะใช้แรงงานแดดร้อนๆแบบนี้ต้องโดนเนสกาแฟกระป๋องเย็นๆนะซึ่งบอลไม่ได้มาแจกแค่เนสกาแฟกระป๋องนี่ฮะเรามีชุดอัปเกรดกลับบ้านสงกรานต์เชื่อว่าพี่ๆเขาเป็นคนต่างจังหวัดนะอันนี้จะประกอบด้วยเนสกาแฟกระป๋อง2กระป๋องนะฮะสามารถเอาไปใส่น้ำแข็งเย็นๆได้ในระหว่างทางกลับบ้านซดเองก็ดีให้คนขับข้างๆก็ดีนะเพิ่มความกระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวยกลับบ้านไปจะได้ปลอดภัยเพราะมีเนสกาแฟดีตลอดทางแต่มากับบอลพาเที่ยวทั้งทีมันต้องสนุกเว้ยเฮ้ยเรามี challenge พิเศษนะอันนี้เป็นกระติกใหญ่นะโอ้โหเนี่ยฮะโลโก้บอลพาเที่ยวชัดเจนนะร่วมกับเนสกาแฟกระป๋องถ้าเขามาทำกิจกรรมกับเพลงหญิงลีเนสคาเฟอีนกับเราถ้ามากล้าเต้นกับบอลพาเที่ยวรับไปเลยนะกระติกใหญ่ชุดใหญ่มีทั้งแว่นกันแดดนะเอาไว้เล่นสงกรานต์เสื้อสงกรานต์นะซองกันน้ำยามเปียกนะแล้วก็เนสกาแฟเย็นๆนะอีก3กระป๋องและที่สำคัญเรามีเงินค่ารถกลับบ้านให้ด้วยนะ 1,000 บาทอ่ะว่าแล้วเราไปสนุกไปแจกความสดชื่นความกระปรี้กระเป๋าให้พวกพี่ๆเขากันครับผมอ่ะนี่ฮะทุกคนเรามีกระป๋องเล็กนะฮะชุดอัปเกรดสงกรานต์นะกลับบ้านแจกฟรีๆนะฮะไม่ได้ต้องทำกิจกรรมแต่ว่าถ้าอยากได้ชุดใหญ่นะต้องมาทำกิจกรรมกับเราอ่ะนี่ฮะอ่ะพี่ๆสวัสดีครับ โอ้ยอยู่กันหลายคนเลย <laughs> ผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะขออนุญาตติดไมค์ด้วยนะพี่นะ เนี่ยฮะทุกคนพี่ๆเขานะน่าจะเป็นคนต่างจังหวัดแหละฮะมาหาอาชีพนะใช้แรงงานในเมืองกรุงนะดังนั้นน่าจะต้องมีกลับบ้านพวกพี่จังหวัดอะไรกันครับผม พิษณุโลก
ค่ะบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์ ผมเห็นทำงานเหนื่อยๆร้อนๆนะผมเอาเนสกาแฟกระป๋องมาแจก
ค่ะ
ไว้ใส่น้ำแข็งนะเติมกลับบ้านปกติกลับบ้านสงกรานต์อยู่แล้วนะ
ค่ะ
จะได้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยแต่ผมมีค่าน้ำมันให้พี่ด้วยฮะอันนี้เห็นว่า2ครอบครัวกระติกใหญ่ด้านในเนี่ยฮะมีแว่นเล่นสนุกสงกรานต์แล้วก็มีเสื้อสงกรานต์ด้วยแล้วก็มีเนสกาแฟให้ด้วยนะเติมพลังกันแบบจุกๆเยอะๆเลยพี่แล้วก็ที่สำคัญมีซองกันน้ำเผื่อโทรศัพท์เปียกแล้วก็มี pocket money ให้แต่ว่าพี่ต้องเต้นเพลงตามผมทั้งหมด6ท่าบอกไว้เลยนะบอลพาเที่ยวไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนมจีนเห็นปุ๊บนมจีนบอกเลยขอเปลี่ยนแฟนใหม่ได้ไหมเราเพื่อเนสกาแฟเพื่อความดีนะเพลงเนสคาเฟอีนมา
ไงดี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เต้นตามผม
ดื่มซิเน็กกระป๋องสูตรใหม่
ไม่อ่ะ
อัปเกรดแล้วจ้า
อัปเกรดแล้วจ้า
อาราบิกา
อาราบิกา
อร่อย
อร่อยนะ
เนกระป๋องใหม่ลองซิลองซิจะติดใจเนกาแฟกระป๋องรวม
เนสกาแฟกระป๋องสูตรใหม่ โอเคสุดยอดมากสุดยอดมากโอ้กอดที่กอด
จ้า ลองแซ่บลอง
สุดยอด แจกครับ2กระติกนะ นี่ครับผมนี่ กลับบ้านปลอดภัยนะครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะดื่มเนสกาแฟจะได้กระปี้กระเป๋านะเพิ่มความดีโอเคไปแจกครอบครัวอื่นกันต่อลุย
ค่ะ
สนุกว.1เรียกว.2ข้างหน้ามีโครงการหมู่บ้านนะเฮ้ยไปแจกพวกพี่ๆช่างก่อสร้างดีกว่าเขาจะได้กินเนสกาแฟอย่างสดชื่นกระปรี้กระเปร่าในระหว่างการทำงานสวัสดีครับพี่มีเนสกาแฟมาแจกครับพี่ขออนุญาตนะครับผมปกติกินเนสกาแฟกระป๋องไหมฮะ กินนะอันนี้นะฮะนี่ฮะข้างในมีเนสกาแฟกระป๋องนะเติมน้ำแข็งได้นะจะได้เย็นๆนะครับผมเรียบร้อยนะภารกิจทุกคนดื่มเนสกาแฟกระป๋องเฮ้ ไปแจกคนอื่นกันต่อเริ่มอันนี้นะเผื่อไว้ค่าซื้อเนสกาแฟกระป๋องนะระหว่างทางเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงสงกรานต์ไปครับทุกคนแจกพี่ๆก่อสร้างเสร็จเดี๋ยวเราไปดูว่าใครจะได้เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราได้ชุดเนสกาแฟอัปเกรดกับบ้านสงกรานต์กับบอลพาเที่ยวบ้างนะเฮ้ยข้างหน้ามันมีโรงงานบ้านคนเย็บผ้าทุกคน นี่ฮะโรงงานเย็บผ้านะเดี๋ยวไปขออนุญาตสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตหน่อยนะเอาเนสกาแฟกระป๋องนะสูตรอัปเกรดมาแจกครับพี่ผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอกับบันทึกเสียงหน่อยนะพี่นะ เนี่ยเพิ่มความดีดพี่ปกติเนี่ยฮะสงกรานต์นี่ก็คือบ้านอยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่าครับผม บ้านอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยพี่อยู่ต่างจังหวัดอะไรกันบ้างฮะ
อยู่ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษศรีสะเกษเหมือนกันอ๋อครอบครัวเดียวกันแล้วพี่อะครับ นครสวรรค์ศรีสะเกษกับนครสวรรค์ทุกคนสองครอบครัวเดี๋ยวเรานี่ฮะลูกมือเรานะเดี๋ยวเราแจกนะฮะชุดอัปเกรดกลับบ้านสงกรานต์อย่างปลอดภัยนะอันนี้พี่ผมขออนุญาตแจกนะอันนี้เผื่อว่าพี่กลับบ้านอยู่แล้วใช่ไหมสงกรานต์
ครับ
อันนี้จะมีเนสกาแฟกระป๋องอยู่ข้างในพร้อมกับกระติกพี่จะได้แช่น้ำแข็งให้เย็นๆระหว่างทางไว้ดื่มเองก็ได้นะฮะให้คนข้างๆก็ได้ขับรถกลับเองหรือเปล่า
ครับผม
น่าจะได้กระปี้กระเป๋าเดินทางเนี่ยจะได้ปลอดภัยผมแจกพวกพี่คนละกระติกนะ เนี่ยรบกวนหน่อยนะฮะรบกวนหน่อยรบกวนเวลานี่ครับนี่ครับแจกขออนุญาตนะฮะขออนุญาต นะฮะนครสวรรค์เนาะ นะฮะนครสวรรค์กับ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ แต่แค่นี้ไม่พอพี่เรามีเงินค่ารถค่าน้ำมันให้ด้วยแล้วก็พร้อมกับชุดเนสกาแฟชุดใหญ่นี่ฮะ เรามีกระติกใหญ่พี่อันนี้เขาเรียกว่ากระติกอัปเกรดนะฮะอันนี้มีทั้งเสื้อเล่นสงกรานต์แว่นเล่นสงกรานต์มีซองกันน้ำและข้างในซองมีตัง1,000ด้วยพร้อมเนสกาแฟกระป๋องข้างในเนี่ยยัดไปเต็มๆจุกๆเลยผมเห็น2ครอบครัวผมให้2กระติกกระติกละ1,000ได้ไป 2,000 เปล่าๆแต่ว่ามีเงื่อนไขพี่มาสนุกเต้นกับผมนิดนึงได้ไหม
ได้
เรากล้าแสดงออกอยู่แล้วนะ มาโอ้ยสนุกแล้วทุกคนงานนี้มาฮะนี่ฮะเนสกาแฟเพิ่มความดิ่นและความสนุก ผู้ช่วยเพลงมา
ดื่มซิเนสกระป๋องสูตรใหม่ อัปเกรดแล้วจ้า เพิ่มอาราบิกา
อร่อยนะ
อร่อยนะ เนสกระป๋องใหม่ลองสิลองสิจะ
เอาไปเลยเอาไปเลยเก่งมากเก่งมากด้วย กลับบ้านปลอดภัยนะดื่มเนสกาแฟเพิ่มความดีเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าสูตรอัปเกรดนะอันนี้เพิ่มอาราบิก้าด้วยอร่อยกลมกล่อมมากกว่าเดิมขอบคุณครับ
ยังไม่ได้แจก
เอาตังค์เหรอเริ่มจะไปแล้วเนียน เราพกจริงแจกจริงครับทุกคนนี่ครอบครัวละ 1,000 บาทนะครับไว้เติมค่าน้ำมันนะกลับปลอดภัยครับสวัสดีครับโชคดีครับผมไปลุยกันต่อ เพิ่มความดีแล้วทุกคนลุย เราต้องเน้นขับขี่ปลอดภัยนะทุกคนโอ้ยเป็นไงทีมตากแอร์นั่งรถตากแอร์สบายไหม มาผัดกันขับไหมนั่งหนู เนสกาแฟนะดีดก็จริงนะแต่ว่าสู้ร้อนแบบนี้ก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะแต่ว่าภารกิจเราก็ต้องทำให้สำเร็จนะถังใหญ่เราเนี่ยยังเหลืออีก11นะยังไงเราต้องแจกให้หมดนะทุกคนพร้อมกับเงินรางวัล pocket money อีก10,000 กว่าบาทลุยว1เรียกว2ว3นี่แล้วเปลี่ยน โอเคเดี๋ยวจุดต่อไปเฮ้ยเรามาถึงตรงนี้นนทบุรีเดี๋ยวเราไปตรงตลาดบางใหญ่ดีกว่าใกล้เซ็นทรัลเวสเกตตรงนั้นเนี่ยน่าจะมีคนเยอะทั้งไรเดอร์ทั้งวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ชาวบ้านเดี๋ยวเราไปตั้งต้นแจกกันตรงนั้นดีกว่านะโอเคไหม โอเคลุยลุยพร้อมลุยยังดีอยู่ใช่ไหมทุกคน ดีดีดีโอเคลุยไปกันต่อ
ดื่มสิดื่มสิเน็กซ์กระป๋องสูตรใหม่ อัปเกรดแล้วจ้า เพิ่มอาราบิก้า
เฮ้ยข้างหน้ามีวินมอไซค์ เฮ้ยไปคุยกับพี่เขาดีกว่า จอด ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดบางใหญ่ใจกลางชุมชนย่านนนทบุรีนะเดี๋ยวเราไปแจกพี่วินเขาดีกว่านะไม่รู้ว่าเขาจะเล่นกับเราไหมนู่นมีแม่ค้าด้วยนะพี่วินครับสวัสดีครับผมพี่แม่ค้าด้วยฮะพี่แม่ค้าอยู่ใกล้ๆกันพี่คนจังหวัดอะไรฮะ
บ้านเกิดอยู่สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีนี่ปกติถ้าสงกรานต์นี่กลับบ้านไหม
กลับครับ
นี่ฮะเราแจกเนสกาแฟเพิ่มความดีดความกระปรี้กระเป๋าพี่ขับรถกลับเองใช่ไหมสิงห์บุรีไม่ไกล
ครับขับรถไปครับ
นี่ฮะผมมีชุดเนสกาแฟนะพี่หอบกันมาอย่างเยอะเลยฮะอันนี้จะเป็นกระติกเล็กพี่แม่ค้าผู้หญิง คนจังหวัดอะไรครับผม โอ้ยคนบ้านเดียวกันผมจังหวัดนครแรงตายก็ได้นะ นี่ฮะเผื่อว่ากลับบ้านนะฮะอันนี้ไว้ดื่มเองก็ได้นะเนสกาแฟกระป๋องปกติทานอยู่แล้วเนาะแต่พี่ทั้งสองคนผมมีชุดอัปเกรดอันนี้เป็นถังใหญ่แล้วก็ที่สำคัญมี pocket money 1,000 บาทแต่พวกพี่จะต้องสนุกกับผมนิดนึงโอเคนิดนึงนะ1 2 3เพลงมา
ดื่มสิดื่มสิเน็กซ์กระป๋องสูตรใหม่ อัปเกรดแล้วจ้า
เปิด อัปเกรดอัปเกรด
เพิ่มอาราบิก้า
อาราบิก้าอีกเลย
อร่อยนะ
อร่อยนะกดไล
เน็กกระป๋องใหม่ลองสิลองสิจะติดใจเนสกาแฟกระป๋องกลมกล่อม
ค์ เจ็ดเนสกระป๋องใหม่โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเนสกาแฟเพิ่มความดีแจกกันไปเลยคนละ 1,000 บาทเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะให้มีเนสกาแฟกระป๋องสูตรอัปเกรดนะครับผมลดน้ำตาลน้อยลงเพิ่มอาราบิก้าด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณมากไปทุกคนไปแจกคนอื่นกันต่อยังไม่หมดจะแจกจนกว่าจะหมดทั้งคันวู้ฮู้ FC โอ้โหขี่ไปเจอ FC ไปขอถามหน่อยฮะติดตามผมมานานเนี่ยปกติดื่มเนสกาแฟกระป๋องไหม
ดื่มครับ
ปกติอยู่จังหวัดไหนฮะ อ๋อเป็นคนสุรินทร์นี่ฮะทุกคนอันนี้เป็นอาชีพอะไรฮะเนี่ยขับรถส่งของ
อ๋อขับรถส่งของครับ
ในนี้นะฮะมี เนสกาแฟกระป๋อง2อันนี่ครับยกให้ครับผมมี pocket money ให้ด้วยนะไว้เผื่อไว้ซื้อกาแฟแล้วขอบคุณอุตส่าห์ติดตามไงเราก็ต้อง support แต่ผมมีอันนึงอันนี้เนี่ยมีตังค์อยู่1,000เต้นกับผมสนุกสนุกสักเพลงได้ไหม เดี๋ยวผมยกกระติกให้อันนี้ชุดอัปเกรด คนเดินทางทุกคนเราต้อง support ค่ากาแฟนะจะได้กระปรี้กระเปร่าอันนี้ให้ก่อนเลยฮะกระติกเล็กนะมีกาแฟอยู่ข้างในนะครับแล้วก็อันนี้เผื่อไว้ซื้อกาแฟเติมทุกคนมาดูกันนะว่าเขาจะทำ challenge แล้วก็จะได้รับกระป๋องใหญ่ไปหรือเปล่าเพิ่มเงินรางวัล 1,000 บาทโอเคมาดื่มซิดื่มซิดื่มซิเนสกาแฟสูตรใหม่เปิด
ไงดีดื่มสิดื่มสิเน็กกระป๋องสูตรใหม่ อัปเกรดแล้วจ้า
อัปเกรดแล้วจ้า อาราบิก้าหญิงลีมาอร่อยนะ เนสกาแฟสูตรใหม่และเกรดโอเคสุดยอดนะอันนี้ของพี่นะฮะอันนี้ปึ๊บ ชุดอัปเกรดแล้วเราก็แจกตังค์กันไปเลยเราจะแจกกันจนกว่าจะหมดนะเหลืออีก10,000 กว่าบาทนะให้พี่เขาได้กลับบ้านนะอย่างปลอดภัยเพิ่มความดีเพิ่มความกระปรี้กระเป๋าพร้อม ค่ารถค่าน้ำมันขอบคุณครับอันนี้ไปแบ่งกันนะตามนั้นทุกคนเราไปหาผู้โชคดีคนต่อไปแจกความกระปรี้กระเป๋าให้ทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ ทุกคนมีพี่ไรเดอร์เขาพี่ไรเดอร์เขาสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้รับออเดอร์อยู่หรือเปล่าฮะ
ครับพี่ ยังไม่ได้รับครับกำลังรออยู่
ยัง คนจังหวัดอะไรครับพี่
อุดรครับ
อุดรปกตินี่สงกรานต์นี่กลับบ้านบ้างไหม
กลับพี่กลับ
ผมมีเนสกาแฟมาแจกพี่นะอันนี้นะจะมีอุปกรณ์เล่นสงกรานต์ด้วยนะที่สำคัญมีตังค์ให้พี่อีก
ครับผม
1,000 บาทค่าน้ำมันเอาไหม
เอาครับ
เต้นเพลงหญิงลีกับผมสักเพลงเอาแล้วทุกคนพี่เขาเล่นสนุกกับเราด้วยมาได้ง่ายๆไม่ได้นะมันจะต้องสนุกดีและกระปรี้กระเปร่าไปด้วยกันดื่มซี่ดื่มซี่ดื่มซี่เนสกาแฟสูตรใหม่
ต้องลองครับ
อัปเกรดแล้วจ้า อาราบิก้า อร่อยนะ เนสกาแฟสูตรใหม่ สุดยอดโอเคขอบคุณมากครับผมอันนี้เรามอบให้เลยนะถังเล็กนะเผื่อจะเอาไปส่งต่อให้ใครนะแล้วก็ถังใหญ่เราให้2ถังเลยครับแล้วก็ตังจริงๆลืมใส่
ได้จริงเหรอพี่
ได้จริงให้จริงดิไว้เป็นค่าน้ำมันรถไว้ซื้อเนสกาแฟระหว่างทางจะได้ขับขี่กลับบ้านอย่างปลอดภัยดื่มเนสกาแฟกระป๋องดีดแล้วออกไปเดินทางอย่างปลอดภัยก็ตอนนี้เข้ามาในปั๊มนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปขออนุญาตเจ้าของสถานที่ก่อนนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะถ้าหากเขาให้ก็โอเคนะครับเราก็จะได้แจกให้ผู้คนที่เข้ามาใช้บริการเขาแต่ว่าในแต่ละที่เขาก็จะมีกฎของเขาอยู่นะซึ่งอันนี้เราเข้าใจได้เราก็เข้าไปขออนุญาตนะครับให้ถูกต้องนะว่างั้นเดี๋ยวมาว่ากัน จริงๆเขาบอกว่าได้ทุกคนแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นองค์กรนะเขาก็ต้อง ขอทำนู่นทำนี่นะแต่ว่าจริงๆเขาบอกว่า ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเท่าไหร่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอนิดนึงซึ่งเราไม่ซีเรียสนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะไปต่อนะภารกิจของเราดีนะฉะนั้นเรารอไม่ได้ทุกคนตามนี้ตามนั้นทุกคนเดี๋ยวเราไปแจกกันที่อื่นต่อแต่ก่อนอื่นขอเติมเสบียงนะทุกคนโอเคกระติกใหญ่กระติกใหญ่เอากระติกใหญ่มาอีก กระติกใหญ่โบนัสพิเศษ 1,000 บาทจากนี้ไปกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือคนขับรถ10 ล้อเพราะบางทีเนี่ยเขาต้องขับไกลๆดึกๆดื่นๆคนของเยอะจะได้กระปี้กระเป๋านะอ่ะไปตามนั้นเดี๋ยวเราไปหาตามริมทางใครจอดใครเหนื่อยเราแจกดะเลยนางหนู นี่มาช่วยหรือมาเป็นภาระเนี่ย เอาไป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 อร่อยนะ เนสกาแฟสูตรใหม่ เราเจอคนขับรถบรรทุก พี่เขาต้องใช้กาแฟเพิ่มความดีด <laughs> พี่สวัสดีครับสวัสดีครับผม พอดีผมถ่ายโฆษณาให้ของเนสกาแฟครับพี่มีกาแฟแจกให้ฟรีกับติกเล็กกับติกใหญ่แล้วมีตังค์ให้ด้วย1,000พี่สะดวกเต้นกับผมสักนาทีไหมแป๊บเดียวอันนี้จะเป็นชุดอัปเกรดกลับบ้านสงกรานต์อันเนี้ยผมให้พี่ฟรีๆเลยพี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ผมแจกตังค์ด้วยนี่อันนี้ผมให้พี่100นะเผื่อไว้ซื้อกาแฟกระป๋องอันนี้ครับผมแต่อันนี้จะเป็นชุดอัปเกรดกระติกใหญ่พี่เต้นร่วมกับผมสนุกสนุกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมให้พี่อีก1,000ได้นะ โอเคตามนั้นทุกคน
ดื่มซิดื่มซิเนสกระป๋องสูตรใหม่
ดื่มซี่ดื่มซี่ดื่มซี่เนสกาแฟสูตรใหม่
อัปเกรดแล้วจ้า
อัปเกรดแล้วจ้า
เพิ่มอาราบิกา
อาราบิกา อร่อยนะกดไลค์
เนสกระป๋องใหม่ลองสิลองสิจะติดใจเนสกาแฟกระป๋องกลม
แล้วก็สูตรใหม่เนสกาแฟสูตรใหม่ สุดยอดมากอันนี้เลยฮะผมยกให้พี่นะครับไปฮะเราไปลุยกันต่อไปหาแจกกันต่อครับผม สวัสดีครับ <laughs> พอดีเอาเนสกาแฟมาแจกครับพี่ไว้เติมน้ำแข็งเย็นๆนะแล้วก็พอดีเนสกาแฟเขาทำโปรเจกต์สงกรานต์ครับผมอันนี้ไว้เผื่อปกติพี่ดื่มเนสกาแฟอยู่แล้วยะ อันนี้ไว้แบบ ซื้อเนสกาแฟกลับบ้านนะระหว่างทางมันมีกระป๋องใหญ่อะแล้วมีตังค่ารถค่าน้ำมันที่เนสกาแฟให้มาให้ 1,000 บาทพี่จะเต้นกับผมสัก1 นาทีไหม เอาไหมแต่ผมยังไม่ให้จนกว่าพี่จะเต้นเพลงหญิงลีอัปเกรดใหม่เนสคาเฟอีน
ดื่มซิดื่มซิเนสกระป๋องสูตรใหม่
ดื่มซี่ดื่มซี่ดื่มซี่เนสกาแฟกระป๋อง
อัปเกรดแล้วจ้า
อัปเกรดแล้วจ้า อาราบิก้าหญิงลีจีบอร่อยนะ อันนี้กาแฟสูตรใหม่เนสเกลาโอ้สุดยอด
เนสกระป๋องใหม่ลองสิลองสิจะติดใจ
โอ้นี่แหละฮะรางวัลแห่งผู้กล้าผู้ดีดนะฮะเอาส่งต่อเนสกาแฟและค่ารถให้พี่เขาได้กลับบ้านไปเที่ยวสงกรานต์อย่างปลอดภัยขอบคุณครับขอบคุณครับ รถบรรทุกมากครับทุกคนแต่ส่วนใหญ่คนเขาจะพี่เขาจะอยู่ในรถนะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วพี่สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะรบกวนขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะฮะนี่ฮะเราเจอผู้ที่ต้องขับรถบรรทุกนะอย่างยาวนานและบางทีมันก็เพลียผมถามจริงๆเวลาพี่ขับรถบรรทุกเนี่ยง่วงไหม ต้องกินกาแฟหรือเปล่าจริงๆปกติพี่ดื่มเนสกาแฟไหม เนสกาแฟกระป๋องสูตรอัปเกรดใหม่ล่าสุดเราเอามาแจกพี่นะอันนี้เขาอัปเกรดใหม่ล่าสุดแล้วก็เห็นว่าช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วด้วยก็เลยว่าอยากให้คนที่เขาเดินทางนะกลับต่างจังหวัดไม่ว่าไปเที่ยวก็ดีไปเยี่ยมบ้านก็ดีได้กระปี้กระเป๋าบ้านพี่อยู่จังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดเลยครับ
อุ้ยจังหวัดเลยแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากผมยกให้พี่นะอันนี้อันเล็กเลยแต่ว่าผมมี challenge ให้พี่อันหนึ่งนี่ฮะกระติกใหญ่ชุดอัปเกรดเพราะว่าเนสกาแฟเขาอัปเกรดกระป๋องใหม่เพิ่มอาราบิก้าสูตรใหม่นะผมยินดียกให้พี่1ชุดพร้อมแถมค่าน้ำมันรถให้อีก 1,000 บาทเวลาเดินทางไปเที่ยวกลับบ้านอันเนี้ยแต่พี่ต้องเต้นกับผมสักเพลงหนึ่งได้ไหม เอานะ ไปเลยเพลงมา ดื่มซิดื่มซิเนสกาแฟกระป๋องสูตรใหม่ อัปเกรดแล้วจ้า ข้าจืออาราบิก้า อร่อยอร่อย เนสกระป๋องสูตรใหม่ โอเค นี่ฮะสุดท้ายก็เพิ่มพลังความดีดความกระปี้กระเป๋านะเนสกาแฟส่งความดีดนะให้ทุกคนได้เดินทางปลอดภัยด้วยชุดอัปเกรดสงกรานต์อัปเกรดรสชาติใหม่สูตรใหม่เพิ่มอาราบิก้ามอบให้เลยครับผมกับเงินอีก 1,000 บาทนะพี่อันนี้สมทบทุนนะไว้ซื้อกาแฟระหว่างทางไว้เติมน้ำมันด้วยนะแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไปฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อโอ้โหแจกกันมันสนุกมากทุกคนเพิ่มมาอีก2ถาดนะแจกกันให้มันไปเลยฮะเอาให้ดีดกันทั่วประเทศไทยเดี๋ยวใส่ไว้เย็นๆแจกกันทั่วประเทศไทยไปฮะไปลุยกันต่อโอเค ลุยส่งต่อความกระปี้กระเป๋าอ้าวกับข้าวไหมครับกับข้าวกับข้าวไหมครับกับข้าวกับข้าวไม่มีนะครับมีแต่เนสกาแฟกระป๋องมาแจกไปลุยกันต่อเอาให้หมดวันนี้เอาให้หมดตังค์ยังเหลือ เราเจอแหล่งเป้าหมายแล้วทุกคนด้านหน้านะเป็นที่จอดรถพี่ๆแท็กซี่นะอ้าวเผื่อเขาขับแล้วง่วงนะแล้วก็ส่วนใหญ่แท็กซี่เนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดนะตอนนี้เรามาอยู่จุดจอดแล้วจอดนะตรงนี้นะมีพี่แท็กซี่เขามารอรับผู้โดยสารเดี๋ยวเราไปแจกพี่แท็กซี่เขาให้ได้กระปรี้กระเปร่าในระหว่างการทำงานและส่วนใหญ่นะเขาจะเป็นคนต่างจังหวัดนะเดี๋ยวเราไปถามพี่เขาดูดีกว่าว่าเขาอยู่จังหวัดไหนนะพี่สวัสดีครับสวัสดีครับรบกวนเวลาแป๊บนึงกำลังรอลูกค้าอยู่เหรอฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะผมมีเนสกาแฟกระป๋องมาแจกแต่ว่าผมขอสอบถามพี่ปกติพี่ดื่มเนสกาแฟกระป๋องหรือเปล่าฮะ เป็นคนจังหวัดอะไรฮะ สุรินทร์นะผมให้เนสกาแฟกระป๋องพี่พร้อมกระติกแต่มาทั้งทีนะเรามีกระติกใหญ่แบบอัพเกรดแต่มีเงื่อนไขเล็กๆมาเต้นเพลงหญิงลีเนสคาเฟอีนกับผมสักเพลงได้ไหม ได้ทุกคนโอเคเราเจอผู้กล้าแสดงออกเลยนะมาแล้วผมเราไม่เน้นเป๊ะแต่เราเน้นฮา ว่ากันแล้วไป5 4 3 2เพลงมา
ดื่มซิดื่มซิเนสกระป๋องสูตรใหม่ อัปเกรดแล้วจ้า อาราบิก้า อร่อยนะ เนสกระป๋องใหม่ลองสิลองสิจะติดใจเนสกาแฟ
สุดยอดกอจี้กอจี้โอ้นี่แหละนะเรากล้าแสดงออกแจกครับแจกครับอันนี้เราแจกนะครับชุดอัปเกรดช่วยค่าน้ำมันรถ 1,000 บาทขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยสุดยอดมากนี่ ขอบคุณมากครับผมแต่ว่าตังเรายังเหลือนะทุกคนเดี๋ยวเราไปแจกต่อนะกระติกเล็กของเรายังมีนะไปฮะไปแจกกันต่อขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่สวัสดีครับมารอรับผู้โดยสารเหรอฮะ
ครับรอรับลูกสาวครับ
พี่ปกติกินเนสกาแฟกระป๋องอยู่แล้วนะ
ใช่
ผมมีเนสกาแฟกระป๋องแจกแต่ก่อนอื่นขอถามพี่หน่อยพี่เป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
เชียงใหม่ฮะ
อุ้ยเชียงใหม่เลยนะมาทำถึงนี่ตอนนี้เชียงใหม่นี่ฝุ่นเยอะมาก
ใช่ถูกต้อง
ปกติสงกรานต์นี่พี่คิดว่าจะกลับบ้านไหม
ก็คิดว่าจะกลับ
นี่นะเนสกาแฟเขาหวังดีเป็นชุดอัปเกรดแจกให้สงกรานต์นะครับแต่พี่เราแจกทั้งทีนะเราก็อยากจะให้ชุดใหญ่นะแต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึงเดี๋ยวผมช่วยค่าน้ำมันรถพี่อีก
ครับ
1,000 บาทอยู่ในนี้ แต่พี่เต้นเพลงหญิงลีเนสกาแฟกับผมหน่อยได้ปะ
ได้ครับ
โอเคมาพี่เข้ามาแล้วเชิญเลยครับผม
ดื่มซิดื่มซิเนสกระป๋องสูตรใหม่ อัปเกรดแล้วจ้า อาราบิก้า อร่อยนะ เนสกระป๋องใหม่ลองสิลองสิจะติดใจเนสกาแฟกระป๋อง
เอาก่อนดีก่อนดี ถือว่าเรากระปี้กระเป๋านะนั่งรถนานๆนะเมื่อยนะได้ออกกำลังกายตามนี้เลยฮะ
ครับผม
ตามนี้เรามอบให้พี่อันนี้ชุดอัปเกรดพี่ไว้ดื่มเติมน้ำแข็งเพิ่มความกระปี้กระเป๋าสดชื่นแจกตังค์นะแจกตังค์
กาแฟ กินแล้วตาสว่างขยันขับรถครับผมแท็กซี่
สุดยอดนะอ้าวว่าแล้วก็นี่ฮะเราเพิ่มค่าน้ำมันรถให้พี่กลับบ้านอย่างปลอดภัย
ขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณเนสกาแฟมากเลยครับ
สุดยอดนะนี่ฮะ
ครับ
ขอบคุณนะครับพี่
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงซอยแห่งหนึ่งที่คนเยอะมากโดยเฉพาะพี่วินมอไซค์ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยมาจากต่างจังหวัดนะดังนั้นบอกแล้วฮะเราจะแจกให้หมดนะทั้งนี้ฮะชุดกระติกแล้วก็เดี๋ยวตังค์ยังเหลือนะ ทุกคนอันนี้แจกไปอีกนะเดี๋ยวเอาไปใส่ชุดนี้นะเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะกินไม่พอไปเติมในระหว่างการเดินทางนะถึงแม้ว่ากระติกใหญ่ของเราเนี่ยจะแจกกันหมดแล้วนะแต่เรายังเหลือกระติกเล็ก ๆ อีกเพียบเลยนะงานเนี้ยบอลบอกได้เลยครับแจกไม่หมดไม่กลับบ้านมี pocket money ให้ด้วยนะอำนาจเจริญนะนี่ครับภาคอีสานบ้านเราอำนาจเจริญถิ่นริมโขงที่เที่ยวสวยร้อยเอ็ดปกติดื่มเนสกาแฟนะ
พะเยาครับ
พะเยานะถามคำถามเดียวดื่มเนสกาแฟกระป๋องหรือเปล่า
เขียวค่ะ
เห็นไหมเนสกาแฟกระป๋องเขียวเขาปรับสูตรใหม่นะฮะเพิ่มอาราบิก้าแล้วก็ลดน้ำตาลลงทำให้อร่อยกลมกล่อมมากขึ้นให้เป็นกระติกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ เติมน้ำแข็งแจกเป็นกระติกเลยเผื่อแช่เย็นๆนะครับข้างในมีเนสกาแฟกระป๋องให้เป็นกระติกไว้เติมน้ำแข็งแช่เย็นแล้วก็ถ้าหมดไม่เป็นไรอันนี้มีตังค์เติมให้ด้วย แจกนะแจกกระติกไว้เย็นๆขอบคุณนะครับข้างในมีเนสกาแฟอยู่ข้างในมีเนสกาแฟอยู่ โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวแจกให้หมดแจกให้หมดขอให้มาแจกข้างในมีเนสกาแฟอยู่เติมน้ำแข็งสดชื่น ทุกคนเราทำภารกิจนะแจกชุดอัปเกรดกระป๋องเล็กนะกระติกเล็กเกลี้ยงแล้วนะทุกคนเย่นะแต่ว่ายังไม่หมดสะใจมากทุกคนบอลไปเหมามาอีก2ถาดนะนี่ตามมาดูเลย ซื้อมาอีก2ถาดนะสนุกมากฮะกับการเป็นผู้ให้ตลอดวันนี้นะจริงๆภารกิจเราจบแล้วแต่เราขอความมันกันต่อนะอ้าวทรโขงอยู่ไหนทรโขง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ใครได้ยินเสียงตามนี้นะมีเนสกาแฟกระป๋องแจกนะแจกฟรีๆไม่มีเงื่อนไขนะมารับได้นะครับ เนสกาแฟกระป๋องปรับสูตรใหม่นะฮะลดความหวานลดน้ำตาลนะครับเพิ่มโรบัสต้าอาราบิก้าด้วย2คนนะแจก2กระป๋อง มีทั้งกระป๋องเขียวนะกระป๋องครีมกระป๋องเงินแจกเปล่าๆเลยฮะขอบคุณมากนะครับผม เนสกาแฟกระป๋องนะช่วยคนไทยเพิ่มความดีดความกระปรี้กระเปร่านะครับขอบคุณมากครับผม นะคุณยายผมให้เลย2กระป๋องนะฮะเขาปรับสูตรใหม่นะครับมีหญิงลีนะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะเพลงเนสคาเฟอีนนะครับไว้ลองฟังดูมารับกันมีจำนวนจำกัดนะแจกหมดแล้วไปเลยนะแจกฟรีๆครับผมนี่สุดยอดอ่านไปด้วยนะนี่สุดยอดนะคุณป้าคุณน้ากินแต่เนสกาแฟกระป๋องนะผมขี่มอไซค์เที่ยวทั่วประเทศไทยบอกได้เลยดีขึ้นตลอดทั้งวัน ไปตามดูได้นะครับพี่น้องเพจบอลพาเที่ยวไม่ได้มาหาเสียงนะครับทุกคน ผมบอกได้เลยผมกินเนสกาแฟมาเป็นปีแล้วนะตอนนี้เขาปรับสูตรใหม่นะ เพิ่มอาราบิก้านะครับบวกโรบัสต้านะครับทำให้อร่อยกลมกล่อมมากวันนี้ผมแจกมาทั้งวันแล้วหมดไปเป็นหมื่นแล้ว แจกหมดแล้วครับทุกคน ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประจำตลาดนะที่เป็นแฟนเนสกาแฟกระป๋องนะของเขาดีจริงนะครับสูตรใหม่นะลดน้ำตาลนะครับเพิ่มอาราบิก้าบวกโรบัสต้านะให้เราได้ดีดใกล้จะสงกรานต์แล้วใครอยู่ต่างจังหวัดกลับบ้านปลอดภัยนะครับผมฝากเพจผมด้วยบอลพาเที่ยวไปลุยกันต่อโอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณเนสกาแฟกระป๋องที่อยู่กับบอลในทุกช่วงเวลา และทุกภารกิจสุดพิเศษแบบนี้ แล้วอย่าลืมนะครับกลับบ้านสงกรานต์ปีนี้เนี่ยให้เนสกาแฟกระป๋องช่วยเติมเต็มความกระปรี้กระเปร่าให้คุณ เดินทางด้วยความปลอดภัยตลอดทั้งเส้นทาง สวัสดีปีใหม่ไทย 2566 ครับผม